มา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  quest สุดท้าย quest สุดท้าย ต้องทำแต้มไปถึงหมื่นไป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  เดี๋ยวเอาสโมเกอร์เลย สองตัวนี้ตันแล้วนะครับผมหมื่นแล้ว สโมเกอร์มึงเหลือแค่ 11มึงเหลือแค่ 11วันนี้มึงต้องได้สโมเกอร์ เดี๋ยวอัพเลย 11ใช่ไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูไปเล่นเอา ไอ บัตรอันนี้ให้สโมเกอร์แป๊บหนึ่ง มึงไอ้นี้แน่นอนสโมเกอร์ มึงถึงหมื่นแน่วันนี้ ฝนจะตกนะเนี่ย Sanji ต้องได้ วันนี้ต้องเอา Sanji มาให้ได้ ไม่ว่ายังไง Sanji ต้องได้ มันได้แน่ๆวันเนี้ย ขึ้นอยู่กับสโมเกอร์แล้ว ว่าสโมเกอร์จะถึงหมื่นหรือเปล่ามา ต่อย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 ปับ ต่อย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 ไปมาลักกี้บึ๊บ ไปครับผมไปต่อยไปครับ ฮึบเออ มา ฮึบ เออ เร็ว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  รีบนะเนี่ยรีบนะเนี่ย Sanji จะออกแล้ว มา มาราคี เออโอ้ปล่อยผิดทาง นี่ลูกโป่งรู้สึก มาต่อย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 ลูกบอลเกงกิใจเกงกิ มิราคี โอเคจบ ชนะ ชนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน มามามาเร็วเร็วเร็ว ตื่นเต้นตื่นเต้น Sanji จะออกแล้ว Sanji SS ตัว PVP สุดเทพ ถึงเมาถึงเมา ห้า ไปแค่นี้ก่อน36ถึงหมื่นยังหมื่นแล้วหมื่นแล้ว หมื่นแล้ว หมื่นแล้วสโมเกอร์หมื่นแล้วไปดูได้แน่นอนได้แน่นอนได้แน่นอนจังหวะนี้ได้แน่นอน กดรับ บึบรับ Sanji ด้วยมามา บึบโอ้โห Sanji แตกครับ Sanji มาแล้ว yes SS แคปรูปก่อน เดี๋ยวไปโพสต์อวดในกลุ่ม โอเค ออกแล้ว Sanji ออกแล้ว quest สองอันนี้เรามีอยู่แล้วเรามีสองการ์ดนี้แล้วโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับพี่น้อง ชอบมาก Sanji ตรงนี้ชอบ Sanji อยู่แล้วฮะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไปเลยนี่เอสก็เท่นะแต่ไม่เอา Sanji ดีกว่า โอเค เดี๋ยวดูซิมีของอัพหรือเปล่า Sanji คุงอยู่นี่เลยโอ้ยคะแนน2009ครับผม ไปดูอัพไปเลยอัพไปเลยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดาย เราเปไปเลย ไป เอาให้สุด เอาให้สุด ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอา กดไปให้หมด กดไปให้หมด พอแล้ว พอแล้ว พอดีไหม พอดีไหม สอง หนึ่ง การ์ดอัพเต็มหมดแล้ว ทำไงดี ทำไงดี โอเค ช่างมัน เดี๋ยวไปเล่นก็ได้เอง โอเค boost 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 skill โอเค ได้ กดไป โอ้โห ไม่พอ ไม่พอ เดียโบช็อตไม่พอ เป็นตัวสีเหลืองซะด้วย ไม่ค่อยได้มีของสีเหลืองด้วย โอเค เดี๋ยวดูก่อนมันชอบใส่การ์ดอะไร การ์ดที่ดีที่สุด การ์ดโนจิโกะ จัดไป โนจิโกะ ใน โอ้โห เต็มเลย ได้โนจิโกะมาบานเบอะ ได้โนจิโกะมาบานเบอะ โอเค เร็ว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  อีกการ์ดหนึ่ง การ์ดหนึ่ง มีเปล่า โอเค พอดี มีโนจิโกะพอดีเลย โอเค สามการ์ดของโนจิโกะเรียบร้อย แล้วก็สกิล Sanji ใส่ไป นี่ โอเค เหลือให้ถึงเลเวล 27 โอเคครับผม Sanji ตัน Sanji ได้แล้ว อัพไปเลย เวล 20 ไป โอเค เดี๋ยวค่อยมายัดทีหลัง แล้วก็รีวิวพรุ่งนี้ โอ้โห หมดแล้ว ของหมดแล้ว ของอัพหมดแล้ว โอเค ของอัพหมดแล้ว รับของ นี่ ได้ตั้ง 100 ผลไม้ปีศาจ โอเค ตื่นเต้น Sanji ออก ตื่นเต้น โอเค <coughs> ไปลองเล่นเลยสักตาดีฟ่า สักตาสองตานะครับผม ถือว่ารีวิวไปด้วยในตัวเลยนะครับผม โอเค มีตัวสีเหลืองมาได้ผ่านด่านแล้ว โอเค เอานามิจังออกไป เอานามิออกไป โอเค ประมาณนี้ ใส่ไป Sanji ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสกิลเท้าเพลิงนะ สุดยอด สุดยอด มา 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 เร็ว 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 อยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว มา อย่างเท่ครับพี่น้อง เตะก่อน โอ้โห เตะอย่างแรงนะครับ เตะอย่างแรงนะครับผม อื้อหือ เตะเร็วมาก เตะเร็วมาก เดี๋ยว เท้าจะเป็นไฟแล้ว เท้าจะเป็นไฟแล้ว อ่ะ เดี๋ยวดูถีบธรรมดา นี่ โอเค เท้าเป็นเพลิงแล้ว เป็นเท้าเพลิง ใช้สกิลเท้าเพลิงได้ นี่ หมุนตัว บึ๊บ เร็วขึ้น เร็วขึ้น มันต้องแบบนี้ ตาย เละหมด เละหมด เอาสเต็กสักจานไหมครับผม โอเค มา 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 เร็ว จะได้จบคลิปแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอไปจอดเรือก่อนนะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูดิ วิ่งล้วงกระเป๋าได้โคตรเฟี้ยว Sanji ไปแล้วครับ สวัสดีครับ